ดีครับ อันนี้พามา ดูอ้อย สุพรรณหนึ่งตอตอแรกนะครับ ก็คือ ชุดแรกนี่คือตัดท่อนพันธุ์ออกหมดแล้วนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ อย่างกอเนี้ย อันนี้เป็น เป็นหน่อ อ่าเป็นหน่อของตอแรกที่จะขึ้นมานะครับ อ้อยตอแรกก็คืออ้อยที่ อ้อยที่ปลูกด้วยท่อนพันธุ์ในครั้งแรกอะ่ะถูกตัดหมดแล้วก็คือโตขึ้นมาแล้วถูกตัดหมดคราวนี้ก็คือหน่อที่ขึ้นมาเป็นรุ่น รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกเขาจะเรียกว่าตอหนึ่ง นะครับ นี่เขาเรียกว่าอ้อยตอหนึ่ง อ้อยตอนะครับ อ้อยตอเนี่ย อ่า จะมีขนาด ลำขนาดหน่อค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะว่าเง่ากับรากเขาทำงานเต็มที่แล้วนะครับ มันมีเง่ามันมีราก อาหารก็สะสมอยู่ในเง่านะครับรากก็ทำงานเต็มที่ มีพร้อมแล้วคราวนี้ก็จะโตไวนะครับ อ้อยตอเนี่ยก็จะโตไว ผมตัดยังไม่ถึงอันนี้ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ เนี่ยสัปดาห์หนึ่งก็ขึ้นมาขนาดนี้แหละ หมดชุดแรกไปชุดสองขึ้น ถ้าเรียกง่ายๆก็อ่า อ่าตัดชุดแรกไปแล้วอันนี้ชุดสองขึ้นแล้วกัน จะได้จำง่ายๆแบบนี้ครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากสุพรรณห้าสิบเลยนะครับ ก็คือ การแตกกอก็ดกนะครับ ดกมากๆตัดไปหนึ่งสัปดาห์ก็ขึ้นพรึบขึ้นมาแทนที่ แล้วก็โตไวนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอก รากทำงานมานานแล้ว นะครับ แล้วก็ ปุ๋ยในดินธาตุอาหารความชื้นอะไรก็มี พร้อมอยู่แล้วนะ พร้อมรออยู่แล้ว เพราะนั้นก็จะ โตไวเหมือนสะเดาที่ผมปลูกครับ มันมีอยู่สองต้นสามต้นที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับหนึ่งปีก็ไม่โตไปไหนนะ แต่พอพอเข้าอายุหนึ่งปีอ่ะแล้ว ผมก็เอาขี้วัวไปใส่ประมาณหนึ่งอ่ะครับ แล้วเราก็รดน้ำ ตอนอายุประมาณเจ็ดเดือน ก็ยังทรงๆอยู่ยังขึ้นมาอาการก็คือดีขึ้นสวยงามประมาณหนึ่งแต่พอเข้าหน้าฝนแล้ว เหมือนระบบรากเขาทำงานเต็มที่ครับโอ้โหตอนนี้ พรึบขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งเท่าตัวเลย ภายในสามภายในสามเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยพรึบ โตไวกว่าไอ้เจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมาอีกมันพรึบขึ้นมาทีเดียว ราก พืชเนี่ยถ้า ได้ทำงานได้ขยายแผ่ขยายมี มีฝอยมีรากฝอยมีอะไรพร้อมแล้วเนี่ยโอ้ ก็จะดูดอาหารกินอาหารเก่งนะก็ ส่งไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงอะไรได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น พืชที่โตไวก็คือพืชที่ ระบบราก มีเยอะแล้วนะมี ระบบรากระบบเงาได้ทำงานแล้ว อ่ะอย่างเนี้ยเบลลี่พุดด้าเหมือนกัน ตอนแรกมีแค่สองสามลำใช่ไหมพอ อ่ารุ่นแรกมีแค่สองสามลำพอตัดปุ๊บนะรุ่นที่สองขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยเขาเรียกหน่อขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ตัดไปประมาณยังไม่ถึง ประมาณสี่วันมั้งเนี่ย ประมาณสี่วันอ่าสี่วัน ขึ้นปุ๊บมาแทนที่เลย นี่เนี่ยอันนี้เงี้ย เดี๋ยวผมตัดไปปุ๊บหน่อก็จะขึ้นมา ตอนแรกมันอยู่ในร่มไงสุพรรณห้าไอ้สุพรรณหนึ่งอ่ะคุมอยู่ คุมอยู่ตอนนี้ผมตัดออกมาแล้วตอนนี้ก็แสงแดดลงเต็มๆเลยนะครับ นี่ก็เลยมาถ่ายให้ดูว่า อ้อยที่เป็นอ้อยตอคือคือจะขึ้นไหวแต่ว่า ปริมาณหน่อที่มันขึ้นเนี่ยมันก็จะเยอะเกินไปนะครับถ้า เรา ไม่อยากให้มัน แย่งอาหารกันก็เลือกเลือกเอาไว้ก็ได้นะครับ เลือกเอาไว้พยายามหักหน่อที่มันขึ้นโคนน่ะทิ้งหน่อที่ขึ้นจากดินเนี่ยจะจะสมบูรณ์กว่านะครับหน่อที่ผุดจากใต้ดินผุดลึกอ่ะจะสมบูรณ์กว่า หน่อที่ขึ้นผิวผิวดินถ้าหน่อขึ้นผิวดินมันพอเป็นลำแล้วมันจะขึ้นโคนแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ ครับ นี่เอานี่มาดูต่อ นี่ครับนี่ นี่อ้อยตอขึ้นมาแล้วครับนี่ เห็นไหม นี่เนี่ย หน่อขึ้นมาแล้วสุพรรณหนึ่งนะครับ สุพรรณบุรีหนึ่ง อ่ะอย่างนี้ยังตัดไม่สดอ่ะยังตัดไม่เสร็จยังไม่หมดกอ ครับนี่ยังไม่หมดกอเลยก็ กอนี้เหลืออยู่สามลำใหญ่ๆก็ หน่อขึ้นมาละ ทดแทนกันไปครับ ยังไง ท่อนพันธุ์ก็ไม่ไม่ได้หมดไปไหนครับตัดปุ๊บมันก็ขึ้นมาต่อนะครับ โอเคก็ถ่ายให้ดู ว่า สุพรรณหนึ่งแต่กอดีแค่ไหนใน ในตอนที่เป็นอ้อยตอนี่ครับ ขึ้นปุ๊บมาเลย นี่ขึ้นปุ๊บ นะครับขึ้นมาแล้ว ตัดไม่หมดก็ขึ้นมา นี่ครับขึ้นมาแล้ว โอ้ยนี่โดนหนอนกินยอด ยอดเน่าเลยนี่ หนอนกินครับทรงนี้คือหนอนกิน นี่เจาะนี่หนอนกอ บางทีก็บางทีก็ไม่ใช่หนอนกอบางทีก็หนอนที่มันกินยอดอ้อยเลยครับ <coughs> นี่ครับแต่ก็ดีเลย อันนี้ยังไม่ถึงสัปดาห์อันนี้ประมาณห้าวัน ตัดยกกอกอนี้ประมาณห้าวันขึ้นปึ๊บมาแล้ว มันมีความชื้น อยู่ในดินก็จะขึ้นแต่ถ้ามันแล้งมันก็จะขึ้นช้าหน่อย ตัดหมุนเวียนไปครับ สวนอ้อยป่าอ้อย ไม่หมดก็คั้น ขายคั้นไม่หมดก็คั้นไป จริงๆน้าแดงก็มีอีกครับ มันมีหลายหลายรุ่นนะสุพรรณ หนึ่งผม มีคนถามว่าอ้อยอายุกี่เดือนก็คือมีทุกเดือนครับ เพราะว่ามันโตต่างกัน แต่ละลำแต่ละการปลูกก็จะไม่พร้อมกัน นะครับ มา นี่การ แตก หน่อของอ้อยตอนะครับ อ้อยตอของสุพรรณหนึ่งนะครับ พามาอัปเดต ชมสวนอ้อยยามบ่ายๆเย็นๆนะครับ